SUZUKI CARRY รถเข้าใหม่ รถสร้างเงินสร้างรายได้ จัดไปต้องคันนี้ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดิมเช่นเคยแล้ววันนี้นะครับมาพร้อมกับรถสร้างเงินสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่ต้องบอกว่ารถราคาหลักแสนนะครับผมสามารถสร้างเงินสร้างรายได้สร้างกำไรได้หลักล้านเลยทีเดียววันนี้นะครับผมอยู่กับ SUZUKI CARRY นะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เกียร์ธรรมดานะครับปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งต้องบอกว่าคันนี้เข้ามาใหม่ก่อนหน้านั้นฟิลรีวิวไปนะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า ไมล์ สามพัน โลราคา สองเจ็ดเก้า นะครับตอนนี้ส่งมอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับฟิลต้องขอขอบพระคุณพี่พยุงนะครับจากจังหวัดระยองมากๆเลยนะครับที่มาใช้บริการแล้วก็ นำรถคันนี้ขับกลับระยองเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนวันนี้นะครับผมใครที่สนใจคันนี้นะครับฟิลเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ขายดีเป็นรถขายดีสำหรับผมเลยทีเดียวนะลูกค้าโทรมาสอบถามเยอะมากทุกจังหวัดทั่วประเทศนะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าอยู่จังหวัดไหนออกรถได้ไหมออกได้ทุกจังหวัดครับคุณผู้ชมครับไม่จำเป็นต้องอยู่อุบลหรือเดินทางมาที่อุบลผมมีเจ้าหน้าที่เดินทางไปหาท่านถึงที่บ้านเลยทีเดียวนะครับเซ็นเอกสารส่งมอบรถถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับส่วนคันนี้มาดูกันนะครับใครที่กำลังตามหาคันนี้ต้องบอกว่าราคาพิเศษนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทถ้ารถใหม่ป้ายแดงก็อยู่ที่ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะโดยประมาณนะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมก็เซฟเงินได้เยอะเลยทีเดียววันนี้นะครับมาดูกันสำหรับโฉมนี้นะครับเป็น generation ที่หนึ่งที่ต้องบอกว่ายังคงสวยยังคงน่ารักหลายๆคนสอบถามมานะครับฟิลก็เลยรีบรีวิวเลยเพราะว่าจะได้ส่งคลิปคันนี้ให้กับลูกค้าที่กำลังรอดูอยู่เพราะว่ามีหลายๆคนทักไลน์ผมมานะครับว่าขออ่ารีวิวให้พี่ดูหน่อยกาฟิลนะครับอยู่สกลนครเนี่ยเดี๋ยวฟิลส่งให้ดูนะครับผมสำหรับคันนี้นะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคา สองแส สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็น generation ที่ หนึ่ง ที่ยังคงบอกว่าต้องสวยงามนะฮะยังคงน่ารักสำหรับโฉมนี้นะครับถ้าเป็นโฉมใหม่ก็เป็น All New ของ SUZUKI CARRY ซึ่งต้องบอกว่า เป็นลักษณะของรถบรรทุกมากกว่านะครับผมคันนี้ถามว่าสวยไหมสวยครับคุณผู้ชมครับสภาพเดิมๆนะฮะมาเดิมๆยังไงก็มาอย่างนั้นแหละนะครับผมคันนี้เก็บรายละเอียดเบื้องต้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเปิดนะครับผมเปิดท้ายได้สามฝั่งนะครับสามด้านเลยนะครับเหมาะกับอะไรทุกอาชีพนะครับที่แบบเน้นบรรทุกนะครับหรือเป็นอาชีพค้าขายไปต่อเติมตู้ได้นะครับผมนะต่อเติมตู้ได้หมดทำเป็นแบบฟู้ดทรัคได้นะครับคันนี้จะยังไม่มีแบบว่า แม็กไลเนอร์มานะครับยังไม่มีแม็กไลเนอร์ติดมาให้นะครับสามารถหาซื้อใส่เองได้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้นะนะครับแต่ว่าสวยเดิมสภาพดีนะครับเก็บรายละเอียดริ้วรอยต่างๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมขนของได้นะบางคนบอกว่าเอาไว้ใช้ในสวนยกต้นมงต้นไม้นะฮะเป็นแบบว่าร้านแบบพืชพันธุ์พันไม้อะไรเงี้ยครับขนใส่ หลังกระบะท้ายหรือว่าอาชีพค้าขายนะครับขายลูกชิ้นขายก๋วยเตี๋ยวนะคะขายเสื้อผ้าเป็นแบบโมบายเป็นแบบเคลื่อนที่คันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของธุรกิจ เอส เอ็ม อี เลยมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีความฝัน อยากจะเป็นเจ้าของกิจการนี่คันนี้เลยนะครับผมนะเป็นแบบเคลื่อนที่ไปหาลูกค้าได้ทุกจุดเลยนะครับ นี่คือด้านนอกของตัวรถคันนี้ต้องบอกว่าไม่เคยติดแก๊สนะครับคุณผู้ชมครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมานะนะครับเป็นใช้น้ำมันเบนซินนะครับทีนี้มาดูในส่วนของภายในของตัวรถคุณผู้ชมสำหรับคันนี้นะครับผม ภายในสภาพโดยรวม ก็โอเคนะครับก็โอเคแต่ทีเนี้ยนะครับผมฟิลจะต้องชี้ให้ฟังแบบชัดเจนสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่อยู่ไกลๆนะฮะเดี๋ยวฟิลจะให้ดูว่าฝั่งนู้นมันจะมีรอยขีดนิดหน่อยมันคือตำหนิของตัวรถซึ่งฟิลต้องบอกว่าฟิลจะต้องชี้ให้ฟังหรือว่าชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนนะตรงไปตรงมานะครับถ้าชอบคือโอเคซื้อถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับตรงนี้มันจะมีรอยขีดนิดนึงถือว่าอ่ามันเป็นรอยขีดนะครับผมอาจจะเจ้าของเดิมอาจจะแบบหรือว่ามีเด็กเล่นบนรถอะไรอย่างเงี้ยอ่ามีริ้วรอยนิดหน่อยแค่นี้แต่ต้องบอกว่าไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคต่อตัวเครื่องเนี่ยมันมีรอยประมาณนี้นะฟิวชี้ชัดเลยนะครับว่าประมาณนี้แค่นี้เองนอกนั้นไม่มีอะไรทีนี้ดูในส่วนของเลขไมล์ครับน้องออยเลขไมล์คันนี้นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรนะครับถือว่าใช้งานน้อยอยู่นะครับสำหรับคันนี้ภายในโดยรวมโอเคมีตำหนิแค่ตรงเอ่อเขาเรียกว่าคอนโซลด้านหน้านะครับผมตรงนี้เองนะครับมันมีแค่รอยขีดนะแต่ว่าไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคต่อตัวเครื่องแต่อย่างใดเป็นเกียร์ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับมีเขาติดแอมเครื่องเสียงมาเรียบร้อยนะฮะตัวนี้ฟิลไม่เอาออกนะก็ถ้าอยากใช้งานต่อก็คือใช้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าไม่ชอบเอาไปถอดออกเองก็ได้หรือว่าจะให้ผมถอดออกให้ก็ได้นะครับมีเครื่องเสียงติดมาแล้วนะฮะหรือใครอยากไปติดจอเพิ่มกล้องมองหลังอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเหมือนแบบพี่ประยุงของฟิลที่เพิ่งรับรถไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมที่จังหวัดระยองก็ไปติดจอเพิ่มติดกล้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับราคาไม่แพงนะนะครับสำหรับคันนี้ เกียร์ธรรมดาราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชม ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าคุ้มนะฮะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะครับผม ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีคันนี้สามารถจัดเต็มแล้วก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ค่างวดไม่แพงคุณผู้ชมครับ ค่างวดผ่อนไม่แพงนะครับ ผ่อน สี่พัน กว่าบาทนะสำหรับคันนี้นะครับผมนะ เนี่ยมาดูเลยได้เลยนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้คือด้านหน้าของตัวรถนะครับ ห้องเครื่องจะอยู่ภายใน เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องด้วย นะฮะ น็อตเดิมๆนะครับ บ่งบอกว่าน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมๆไม่เคยขยับเลยสำหรับคันนี้นะฮะ ทีนี้มาดูในส่วนของห้องเครื่องครับผมมันจะอยู่ใต้เบาะตัวนี้ นะครับ ตัวเครื่องเขาก็ยังโอเคนะ สวยเลยนะครับ ไม่แปดหมื่นโลอ่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสำหรับคันนี้นะครับคุณผู้ชม ใครที่สนใจนะครับ อยากจะเป็นเจ้าของรีบโทรหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะครับ จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ผมมีการส่งรูปภาพให้ดูแล้วแหละ แต่ว่าคันนี้มันยังไม่มีโอกาสได้รีวิวนะครับ ก็เลยได้รีวิววันนี้ก็เลยเดี๋ยวใครที่รอชมคลิปอยู่นะครับ เตรียมชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ ให้ดู หรือใครที่แบบว่า อยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติม แอดไลน์ผมนะฮะ กาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์มาคุยกันผมส่งรูปรถนะครับ ส่งลิงก์วิดีโอให้ชม มีคันอื่นๆอีกด้วยนะครับผมใครที่สนใจรีบทักมาโทรมานะครับ คุณจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามแต่ผมไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านถึงที่ทำงาน บางคนอยู่ในไร่ในสวนตามเข้าไปเลยบ่ได้ยากเลยพี่น้องครับผมผู้ใดอยู่ทางอีสานนครแก่นสกลนคร มุกดาหารนครพนมศรีสะเกษได้เบิดทุกจังหวัดนะครับผมผมไปฮอดหม่องฮอดบอนฮอดบ้านฮอดเฮือนฮอดซ่านเลยแหละนะครับผมหรือใครที่อยู่ทางภาคเหนือฟิลก็ไปเหมือนเดิมนะครับทางภาคใต้ก็ไปเหมือนเดิม ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าอยู่จังหวัดไหนออกรถจะต้องเดินทางมาหาผมที่อุบลไหมไม่ต้องครับคุณผู้ชมครับ ผมรีวิวให้ชมแบบชัดเจนเลยสำหรับคันนี้ว่าตรงตำหนิตรงไหน สวยยังไงดียังไงอ่าน่าเป็นเจ้าของหรือเปล่า คันนี้แบบชัดเจนในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่จะซื้อเงินสดฟิลต้องแจ้งก่อนอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวจะหาว่าฟิลไม่แจ้งนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าซื้อกรณีซื้อเงินสดนะครับจะยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเดี๋ยวฟิลบวกให้ถ้าใครสนใจซื้อเงินสดทักมาหลังไมค์ แอดไลน์มาแล้วกันนะครับคันนี้แล้วทีนี้นะครับผมในเรื่องของการจัดส่งต้องมารับเองไหมไม่ต้องคุณผู้ชมครับผมมีทีมงานรถจัดส่งสไลด์ออนทั่วประเทศนะครับจัดส่งรถทั่วไทยไปกับกาฟิลนะครับผมส่งรถทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับผมนะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะอยู่จังหวัดไหนก็ออกรถง่ายมากนะครับขอแค่อยู่ในประเทศไทยของเรานะครับเอาละวันนี้นะครับฝากไว้ด้วย รถสร้างเงินสร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับรถราคาหลัก สองแสน นิดๆสามารถสร้างกำไรได้ถึงหลักล้านคันนี้น่าใช้น่าเป็นเจ้าของใช้ได้ทุกบทบาททุกหน้าที่ทุกอาชีพจัดไปครับสำหรับคันนี้สำหรับวันนี้ฟิลขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมลาไปแล้วสวัสดีครับ